Yeah. Though they might go right into
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ nsp Review นะครับ ครั้งนี้กลับมาพร้อมกับกล่องนี่ครับผมของภาค Transformers Earthspark นะครับ ตัวนี้เป็น Bumblebee นี่ Deluxe Class นะครับ หน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าต่างก็ยังคงเป็นแบบเจาะช่องมาให้จับตัว figure เล่นได้นะครับ แบบนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลย แล้วกล่องค่อนข้างที่จะบางนะ รู้สึกว่ากล่องมันค่อนข้างบางไปนิดนะครับ ด้านหน้ากล่องก็จะมีแถมนี่ครับผมส่วนแขนของเบนดรอยนี่แบบนี้นะครับด้านข้างเป็นพับ art สวยๆนี่บ้านมอโต้แล้วก็นี่เป็น Deluxe Class ด้านหลังจะแปลงร่างจาก Bumblebee ร่างหุ่นแปลงไปร่างรถสปอร์ตสุดเท่ของภาคนี้ใน 27 step เท่านั้นเองนะครับผมนี่นะแบบนี้นะมีด้านข้างเป็นรูปเมนดรอยล่างตอนรวมร่างโอเคครับเราไปแกะดูข้างในกันดีกว่า และนี่ก็คือของทั้งหมดที่อยู่ในกล่องของ Bumblebee ภาค Earthspark ตัวนี้นะครับผมนี่สิ่งที่ขาดเสียไม่ได้ของ Transformers ทุกกล่องก็คือใบ manual นะครับใบเล็กๆกระทัดรัดแบบนี้ แต่ว่ากางออกมาได้หลายทบอยู่นะครับนี่หน้าแรกก็จะเป็นลักษณะนี้ครับมีการแปลงร่างจากร่างหุ่นเป็นร่างรถยังไงนี่นะครับผมด้านหนึ่งก็จะเป็นนี่ แปลงต่อนะครับว่าแปลงยังไงต่อแบบนี้นะครับนี่ อันนี้แล้วก็มีลูกเล่นการประกอบร่างของเจ้าแมนดรอยด้วยนะครับนี่แบบนี้นะครับ ตัวเนี้ยจะแถมแขนข้างขวาที่เป็นหุ่นยนต์มาให้นะครับนี่ซึ่งก็คือแขนอันนี้นี่อันนี้ นี่นะครับลักษณะนี้ นะแบบนี้นะครับ นี่ไม่มีอะไรมากนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวเมื่อมันมาครบตัวนะครับนี่ตัวนี้นะ ดูนี่ไปก่อนครับเอาละเก็บไปก่อน ต่อมาก็เป็นอาวุธของเจ้า Bumblebee ครับผมของภาคนี้ ลักษณะจะเป็นปืน blaster แบบนี้นะครับนี่หน้าตาแปลกๆหน่อยนะครับนี่ ล่างก็จะกลวงๆนี้นะครับผมแล้วก็มี port 5มิลลิเมตรอยู่ข้างล่างนะครับ เอาไว้ถือได้นะครับ อ่ะพักไปก่อนเรามาดูตัว Bumblebee กันนะครับ ตัวนี้เป็น Deluxe Class นะครับผม เดี๋ยวเรามาวัดขนาดส่วนสูงกันก่อน นี่เหมือนทุกทีวัดกันมาอย่างนี้นี่ความสูงอยู่ที่ประมาณ 12 เซนครึ่งนะครับนี่ 12 เซนครึ่ง ของ Deluxe Class ของภาค Earthspark นะครับ เรามาดู detail หน้าตาเครื่องหน้ากันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับนี่ตัวหน้า Bumblebee นี่จะเป็นอย่างนี้ นี่หัวสีเหลืองๆนะครับ ตาสีฟ้านะครับ แล้วก็หน้าเป็นสีเงินเงินนะครับ แบบนี้ตรงหน้าอกก็จะมีตรา Autobot ดวงเบ้อเร่อเลยอยู่ตรงกลางหน้าอกเลยนะครับ ผมหัวไหล่เนี่ยดูก็รู้ว่าเป็นหน้ารถนะครับนี่แบบนี้ครับ แล้วก็มีเป็นประตูรถเป็นปีกนี่พับไปเป็นปีกอย่างนี้นี่นะครับ ผมนะแล้วก็แขนลงมาเป็นแขนอย่างนี้นะครับ ผมก็เป็นขาเป็นเอวนะครับ ตรงหัวเข่าก็จะมีเหมือนกับเป็นไฟท้ายรถนะมันเป็นตรงหัวเข่าตรงนี้นะครับ ผมแล้วก็ลงมาถึงเท้านะครับ แบบนี้ตัวสีเหลืองทั้งตัวแบบนี้นะครับโอเค เรามาดูจุดขยับกันต่อ จุดขยับหัว Bumblebee นะครับน่าจะเป็นบอลจอยนะหมุนได้นะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาได้แบบนี้แต่มันค่อนข้างที่จะแน่นนะมันฝืดอยู่นะหมุนได้รอบนะครับแบบนี้นะ ตรงแขนนะครับสามารถยกได้แบบนี้นะครับ ยกหน้ายกหลังได้นะครับเป็นบอลจอยเหมือนกันนะนี่สามารถยกไหล่ขึ้นมาได้อย่างนี้เหมือนกันเป็นบอลจอยแล้วก็ เป็นเดือยสองจังหวะแบบนี้นะครับผมนี่ แล้วตรงแขนนะครับสามารถยกขึ้นได้ครับยกขึ้นได้อย่างนี้ อย่างนี้ได้ ก็ยกลงได้นะครับแบบนี้แต่มันจะยกได้ไม่เยอะนะมันติดดีไซน์ตรงแขนให้ยกก็ยกนี้เลยก็ได้ ไม่ทำให้ยกขึ้นได้มากกว่านะครับผมแบบนี้นะ แล้วก็ข้อศอกเป็นบอลจอยนะครับนี่เป็นบอลจอยสามารถขยับได้หมุนได้รอบแบบนี้ครับผมนี่อย่างนี้ ได้รอบนี้เลยนะครับ ข้อมือนะครับมันไม่สามารถหมุนได้นะอย่าไปหมุนมันนะเนี่ยมันเป็นแค่บานพับพับลงเฉยๆอย่างนี้ นะครับผมหมุนไม่ได้นะครับข้อมือนะครับส่วนตรงเอวนะครับเอวไม่สามารถหมุนได้นะยึดตายมานะครับตรงขาครับเตะหน้าได้นะครับผม เตะหลังได้เหมือนกันยกข้างได้ครับผมแบบนี้นะครับ ต้นขานี่ตรงนี้หมุนได้นะครับมีเป็นตัวสลักอยู่อย่างนี้หมุนได้อย่างนี้ หมุนได้รอบเหมือนกันนะครับหัวเข่างอได้นี้เหมือนกันงอได้แบบองศาค่อนข้างเยอะนะครับหัวเข่าเนี่ยอย่างนี้นะครับตรงข้อเท้าครับผมตรงนี้เป็นบอลจอย เนี่ยตรงข้างล่างเป็นบอลจอยนะครับแต่ว่าตรงด้านบนเป็นตัวหมุดยึดแบบนี้เป็นแกนยึดอย่างนี้นะครับสามารถขยับได้นี้เตะหน้า แองหลังได้อย่างนี้ครับผมสามารถหมุนได้รอบแบบนี้นะครับผมเนี่ยอันเนี้ยจุดขยับตรงปีกตรงนี้อ่ะ อีกนิดแถมอีกนิดมันพับได้ขยับได้อย่างนี้อย่างนี้ได้นะครับผมอย่างนี้แต่อย่าไปขยับมากครับเดี๋ยวมันจะหักเอาล่ะนี่คือรายละเอียดและจุดขยับของเจ้า Bumblebee ภาค Earthspark ครับผม เรามาจับ Bumblebee แปลงร่างเป็นร่างรถสปอร์ตสุดเท่กันดีกว่านะครับ ต้องแกะปืนเขาออกมาก่อน แกะมาเสร็จปุ๊บ ตอนแรกต้องทำยังไงก่อนแน่นอนครับว่าต้องพับมือลงไปมืออย่างนี้นะครับผมเราพับลงไปแบบนี้กดลงไปอย่างนี้เสร็จนะ เสร็จแล้วจัดลงมาให้ตรงนิดนึงแล้วก็กางตรง แขนไปอย่างนี้ครับผมนี่อย่างนี้นะ กางตรงหัวไหล่ขึ้นไปอย่างนี้ดันขึ้นไปและตรงมือนะครับผมข้างนี้นะเวลามันพับมันต้องพับอย่างนี้อย่างนี้นะพับขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็เอียงอย่างนี้ครับผมข้างในเห็นไหมมันจะมีหัวไหล่มันจะมีรูข้างในเนี่ยตรงนี้เห็นไหม รูเล็กเนี่ยเราต้องเอาตรงที่เป็นเนี่ยเลื่อยตรงข้อศอกเนี่ยเห็นไหมสอดเข้าไปข้างในโดยการนี่เราต้องยกแขนขึ้นไปดันขึ้นมาให้สุดอย่างนี้ก่อน นี่นะครับผมแล้วก็ดันตรงแขนเห็นไหมมันจะมีตัว หมุดไอตัวอะไรนะแกนเนี่ยก็ดันขึ้นไปอย่างนี้ครับผมแล้วก็ จึ๊กเอามาอย่างนี้หน่อย หักออกมาอย่างนี้นะครับหักมาใส่เข้าไปปึ๊บแล้วก็กดเข้าไปอย่างนี้ อย่างนี้ได้ละหนึ่งข้างเห็นไหมอีกข้างหนึ่งนะครับยกขึ้นมาอย่างนี้ก่อน เสร็จแล้วก็พับมือไปปิดเข้าไปอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ มาข้างๆจับข้างๆอย่างนี้นะครับ เอียงขึ้นไปอย่างนี้แล้วก็ สอดเข้าไปข้างใต้ฝากระโปรงหน้าใส่เข้าไปอย่างนี้ครับผมแล้วก็ชึบเข้าไปอย่างนี้นะครับผมเสร็จแล้วตรงข้างหลังเนี่ยเราก็ค่อยๆกางมาอย่างนี้นะครับผมมันอาจจะกางยากนิดหนึ่งนะเพราะว่ามันจะต้องกางตรงฝาหลังคาออกมาอย่างนี้ อย่างนี้เพราะว่ามันจะมีตัวเห็นไหมมันจะมีสลักข้างหลังอยู่เนี่ยสลักข้างหลังเนี่ยมันจะยึดอยู่กับตรงหลังคารถตรงนี้ แต่ไม่ดึงยากนิดนึงนะครับผมแล้วเราก็กางมาอีกชั้นหนึ่งนี่กางตรง ท้ายออกมาอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไปตรงนี้ก่อน อย่าเพิ่งกดนะวางไว้ก่อนนะครับ เรามาตรงเท้ากันก่อนตรงขากันก่อนนี่อย่างนี้เสร็จแล้วตรงขาเนี่ยมันต้องนี่ตรงนี้นะ กางมาปุ๊บมันจะมีสลักยึดอยู่ตรงนี้เรากางมานะครับผมพอกางมาเสร็จแล้วปุ๊บเราก็บิด กลับ180องศาเลยแบบนี้ นะครับผมอีกข้างนึงเราทำเหมือนกันครับดึงออกมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็หมุนขาเข้ามาเสร็จปุ๊บ มาแล้วหันมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บตรงเท้านะครับผมเราก็หมุน180องศากลับคือแบบนี้ แล้วเราก็กดลงไปนี่มันจะมีสลักยึดอยู่เห็นไหม แล้วก็ใส่เข้าไป ซึบเข้าไปอย่างนี้ เดี๋ยวนะอึ๊บ กดให้มันลงร่องกันนี่อย่างนี้นี่อ่ะลงละ อีกข้างหนึ่งก็ทำให้ดูอีกทีฮึบหมุนลงไปอย่างนี้ เสร็จแล้ว หมุนเสร็จปุ๊บเราก็ใส่ลงไปอย่างนี้ เรียบร้อยนะครับผมตรงขาอย่างเงี้ยกลางอย่างนี้นะเราก็พับอย่างนี้ครับพับขาลงไปอย่างนี้ ขึ้นมาอย่างนี้ก่อนนะพับอย่างนี้ก่อน พับเสร็จปุ๊บนี่ เห็นไหมเป็นอย่างนี้ ตรงข้างหลังนี่เห็นไหมมันจะมี เป็นฟันๆอยู่อย่างนี้อยู่ เราก็พับลงไปอย่างนี้ให้มันติดกันอย่างนี้ครับ แล้วก็เอาตัวฟันๆเนี่ยใส่เข้าไปในร่องตรงที่เป็น ขาตรงขานี้เอาใส่เข้าไป เสร็จปุ๊บแล้วก็กดหน้าลงไปนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะตรงหน้ารถเนี่ยมันจะมี สลักนี่ทั้งสองข้างนะ เห็นไหมแล้วก็ใส่ลงไปทั้งสองข้างแบบนี้ ใส่เข้าไปนะครับเนี่ยตรงนี้สังเกตดูข้างบนมันจะมีตัว คลีบตรงนี้อีกแล้วก็ต้องใส่เข้าไปข้างใต้นี้นะครับ แบบนี้ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกัน นี่อย่างนี้ใส่ลงไปอย่างนี้ ให้มันคลีบมันลงไปในร่องนะครับแล้วก็ตรงข้างหน้าเป็นสลักเป็นรูนี้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ ตรงประตูเนี่ยเราก็เปิดนี้ก่อนนะ แล้วก็เอาตรงขาลงก่อน ปึ๊บเนี่ยตรงขาตรงนี้มันก็จะมีสลักเห็นไหมหลังคามีสลักติดจากตรงนี้อย่างนี้นะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ย เสร็จแล้วแล้วตรงประตูเนี่ยเห็นไหมมันจะมีสลักตรงนี้เหมือนกันเราก็ต้องปิดมาให้มันเข้ามาในรูตรงนี้เหมือนกันนะครับผมเนี่ยเราก็ต้องปิดตรงขาก่อนนะอย่างนี้ ปิดขาลงมาปึ๊บ นี่ให้มันลงร่องนี้เห็นไหม อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันให้มันเข้ามาร่องนี้แล้วก็ปิดตรงนี้เรามาลงปึ๊บอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ปิดประตูปึ๊บ นี่เราต้องเปิดประตูนี้แง้มหนึ่งเห็นไหมแง้มนิดนึงเสร็จแล้วก็ใส่ลงไปร่องแล้วก็ปิด ชึบลงไปอย่างนี้อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันครับ เนี่ยพอเราใส่ลงไปอย่างนี้เราแงะนิดนึงนิดเดียวนะครับ ให้มันแบบมันเป็นเหมือนกับเข้าไปในร่องพอดีอย่างนี้ นี่เห็นไหมเนี่ย พอเรากดเข้าไปอย่างนี้ มันจะลงร่องพอดีปึ๊บ เนี่ยอย่างนี้ กดให้มันลงร่อง ชึบลงไป ปึ๊บอาจจะยากนิดหนึ่งนะลงแล้วเห็นไหมเสร็จแล้วเราก็ปิดไฟท้ายครับกดลงมาชึบ ชึบอย่างนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเห็นมันจะมี ร่องอยู่ตรงนี้เราสามารถเอาตัวที่เป็นอาวุธเนี่ยมันจะมีเห็นไหมเป็น เดือยขึ้นมาอย่างนี้ติดไปตรงนี้ก็ได้ครับผม ติดใส่เข้าไป อย่างนี้ นี่อย่างนี้เป็น ปืนบนหลังคารถยิงอย่างนี้หรือว่าเราจะเอามาติดตรงข้างหลังนี้อย่างนี้ก็ได้ นี่มันเป็นเหมือนกับเป็นเครื่องยนต์ ก็ได้นะครับเรียบร้อยแล้วครับร่างรถสปอร์ตของเจ้า Bumblebee เรามาดู detail ร่างรถสปอร์ตของเจ้า Bumblebee กันดีกว่านะครับผมนี่ลักษณะรถจะเป็นอย่างนี้เลยนี่สีเหลืองสไตล์สัญลักษณ์ของ Bumblebee เลยครับสีเหลืองแบบนี้นี่หน้ารถจะเป็นลายขีดทางสีดำยาวไปถึงด้านหลังเลยนะครับนี่ตรงกลางหลังคารถก็จะมีตรา Autobot นี่มีนะครับผมแบบนี้มีทำสีไฟหน้ามาให้สีฟ้านะครับผมแบบนี้ตรงกระจกด้านหน้ารถเนี่ยเป็นใสๆนะเป็นสีดำแต่ว่าเป็นสีใสๆดำใสนะครับผมด้านข้างก็เหมือนกันนะครับเป็นกระจกดำใสเหมือนกันแบบนี้นะครับผมรายละเอียดรถสปอร์ตทำมาถือว่าสวยพอสมควรเลยครับผมแบบนี้ นี่ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ นี่ด้านหน้ารถก็จะเป็นนี่แบบนี้เป็นกระจังหน้าสีดำๆมีลายตารางเป็นรังผึ้งแบบนี้มาให้นี่ทำมาค่อนข้างดีนะครับรายละเอียดแล้วยังมีไฟเล็กมาให้ไฟนี่ไฟตัดหมอกมาให้แบบนี้นะครับผม นี่ตรงล้อนะครับเสียดายกระทะล้อไม่ทำสีมาให้เป็นตัวยึดแบบนี้สามารถหมุนได้นะครับแบบนี้มีดอกยางมาให้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับแบบนี้เสียดายกระทะล้อจริงๆตัวนี้นะครับผมนี่ตรงนี้เป็นหมุดนี่หมุดแบบนี้แต่ว่า ดูไปดูมาเผินๆมันก็เป็นตำแหน่งของถังน้ำมันพอดีเลยนะสังเกตดู ครับด้านหลังไฟท้ายก็ทำมาเป็นอย่างนี้นะครับผมกลมๆมาสีดวงนี้สองข้างทำมาค่อนข้างดีเลยนะครับผม นี่ตรงที่เป็นขาเก่าตรงนี้ก็ดูเหมือนกันจะทำแทบดูคล้ายๆเครื่องยนต์อยู่เหมือนกันนะแต่ว่ามันก็ดูดีไปอีกแบบนะครับแบบนี้นะครับรายละเอียดด้านหลังนี่ทำมาค่อนข้างจะโอเคอยู่นะ นี่แบบนี้ครับผมส่วนด้านล่างครับผมจะเอหน้าโบบีแบบนี้ครับผม นี่ นี่คือรายละเอียดร่างรถของ Bumblebee ภาค Earthspark นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมทำให้ดูไป นี่ด้านบนสองข้างนี่มันก็สามารถติด อาวุธได้อย่างนี้เอามาติดเป็นอย่างนี้ แล้วก็ติดตรงนี้ ได้เหมือนกันนะครับพี่อย่างนี้ แล้วแต่จะชอบว่าติดตรงไหนหน้ารถก็ติดได้นี่เห็นไหม นี่ครับผมนี่แหละครับก็คือรายละเอียดร่างรถของ Bumblebee ภาค Earthspark เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับเจ้า Bumblebee ภาค Earthspark ตัวนี้สำหรับผมมองว่าหน้าตามันดูดีกว่าทุกตัวที่ผ่านมาเลยนะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่ามัน เอารูปลักษณ์เป็นรถสปอร์ตแบบรูปทรงมันดูแบบไม่ได้แบบตัวเล็กๆเหมือนเมื่อก่อนเป็นรถเต่านะครับแต่ว่าเป็นรถสปอร์ตแทนแล้วก็หน้าตายังคงเป็นแบบเป็นสไตล์ G1 นะมันเลยทำให้แบบการดีไซน์ต่างๆในตัวมันแบบดูเท่ดูดีกับ Bumblebee ตัวอื่นๆนะครับผมตัวนี้นะครับโดยดีไซน์โดยรวมผมว่าตัวเนี้ยสวยนะครับหล่ออยู่ตัวนี้นะครับหน้าตารูปทรงร่างรถก็ดูดีครับ แต่ว่าตัวเนี้ยด้วยความที่มันเป็นแบบเป็นลายขายแบบเด็กเด็กๆหน่อยนะครับมันจะทำให้การกดการแปลงร่างไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยากมากนะครับผม จุดขยับต่างๆมันก็เลยแบบเป็นประมาณนี้ขยับง่ายแปลงร่างง่ายนะครับแบบไม่มีอะไรที่ซับซ้อนมากการแปลงร่างไม่กี่สเต็ปเท่านั้นเองนะครับตัวนี้นะหน้าตาก็โอเคนะครับพลาสติกอะไรก็แบบก็เกรดคุณภาพพอสมควรนะครับตัวนี้นะแต่ว่ามีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียครับผมตัวข้อเสียคือเหมือนกับสังเกตว่าตรงช่วงกางเกงเนี่ยเห็นไหม ถ้าเป็นในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดนะแต่เหมือนกับว่าตัวเนี้ยตรงกางเกงเขาทำเป็นพลาสติก สีดำมาให้มั้งไม่แน่ใจแต่พอเอาพ่นสีเหลืองเนี่ยสีมันใกล้เคียงกับเนื้อพลาสติกที่เป็นตรงส่วนขาหรือว่าส่วนหัวไหล่นะครับแต่ว่าก็ยังเห็นนะครับว่าสีมันค่อนข้างแตกต่างอยู่นะครับผมแล้วก็จุดขยับบางจุดยังขัดใจผมอยู่นิดหน่อยนะครับอย่างตรง เนี่ยหัวไหล่อย่างเงี้ยเวลาเราหมุนขึ้นมาอย่างเงี้ยตรงปีกมันก็จะมาด้วยเวลาจัดท่าจัดทางอะไรอย่างเงี้ยตรงหน้ารถอ่ะมันทำให้รู้สึกว่ามันเกะกะในการจัดท่าจัดทางมันอย่าง สมมติเราจะเอายกแขนตรงนี้มาข้างหน้าอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะทำให้ดูแขนมันสั้นเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยนะถ้าจะยกมาข้างหน้าอย่างเงี้ยเราต้องหมุนข้อศอกมาแล้วก็ยกขึ้นมาอย่างนี้เลยมันทำให้แบบ ดูอันนี้หน่อยแขนมันจะยาวหน่อยแล้วก็แต่ว่ารูปทรงเนี่ยมันจะเห็นนะมันจะเปิดเห็นข้างในมันจะทำให้ดูไม่สวยในการจัดท่าเล่นนะครับผมตัวเนี้ยข้อจำกัดในการจัดท่านี่ค่อนข้างที่จะพอสมควรเพราะว่าติดดีไซน์ตรงนี้แหละนี่แหละครับผมส่วนตรงขาขยับได้มีปัญหาอะไรครับผมแล้วก็น่าเสียดายตรงที่เอวไม่สามารถขยับได้เท่านั้นเองนะครับตัวนี้นะแล้วก็ตัวข้อต่อบอลจอยต่างๆผมว่าค่อนข้างที่จะแน่นนะครับผมเนี่ยค่อนข้างฝืดนะทำให้ผมมีความกังวลว่าถ้าเกิดขยับเล่นมากๆจุดไหนฝืดมากๆอย่างหัวเนี่ย ถ้าเกิดเรา เจอตัวฝืดมากๆฝืดกว่านี้นะครับผมมันอาจจะทำให้ตรงเดือยตรงนี้เห็นไหมนี่ตรงกลางเดือยอาจจะขาดได้นะระวังไว้ด้วยนะครับผมสำหรับความฝืดสำหรับตัวนี้นะครับผมนี่นะ ลูกเล่นต่างๆ ผมค่อนข้างที่จะโอเคกับตัวนี้นะ โดยเฉพาะแถมชิ้นส่วนของ Mandroid มาให้รวบรวมสะสมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ท้าทายและค่อนข้างสนุกว่าเราจะรวบรวมของมาได้เมื่อไหร่ครับครบได้เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเป็นเวอร์ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชั่นของทางญี่ปุ่นทาคาระนะครับ มันจะไม่มีแถมแขนมาให้นะสำหรับเซตนี้นะครับ ผมจะมีเฉพาะของ Hasbro นะที่จะแถมแขนมาให้นะครับเอาละครับผมใครมีความคิดเห็นอย่างไร ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะกลับมาอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆ และผมต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกการกดไลค์กดแชร์ ทุกการ Subscribe ของชาวช่องทุกคนด้วยนะครับ ผมที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ผมครั้งนี้ผมกับ Bumblebee ตัวนี้ต้องไปก่อนแล้วนะครับผมครั้งหน้าจะเป็นตัวอะไร เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันต่อไปนะครับ คลิปนี้ผมไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย ตรงปืนเนี่ยใส่เข้าไปแล้วมันแกะค่อนข้างยากนะครับ ต้องค่อยๆขยับระวังระวังกันด้วยนะครับ ตรงเนี้ย มันใส่ค่อนข้างที่จะแน่นเหมือนกันเนี่ย ต้องค่อยๆ ขยับขึ้นมาเอาไว้อย่างนี้ มันถึงจะขยับได้หลุดออกมาได้ อย่างเงี้ยครับ มันค่อนข้างแน่นนะครับ ตรงนี้ระวังไว้ด้วยนะครับ ตรงปืนที่มันใส่กับมือเนี่ย ตอนใส่เข้าไปก็ค่อนข้างที่จะยากอย่ากดสุดนะ กดแบบ ประมาณแค่นี้พอไม่งั้นเดี๋ยวมันจะถอดยากแบบเมื่อกี้นะครับ